ก็สำหรับใครที่อยาก add เพื่อนในดีนาฮีโดนะครับ ก็สามารถ add ได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอาแปะ คิว อาร์ code ไว้ให้ทุกคนนะครับ โอเค ไปรับชมคลิปกันเลย ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE Rangers ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ CHUN KO นะครับ ก็ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะพาเพื่อนๆเนี่ย มาเคลียร์หอคอยในด่านหนึ่งร้อยสิบเจ็ดถึงอ่าไม่ใช่สิหนึ่งด่านหนึ่งร้อยสิบแปดถึงด่านหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็จะเป็นสามด่านนี้นะครับ ก็จะเป็นด่านที่อ่าเจกบดำกบม่วงแล้วก็กบม่วงอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวทีมที่เราจะพาไปเล่นเนี่ย ด่านหนึ่งร้อยสิบแปดเขาให้ใช้ทีมที่เป็น Ranger สายพลังนะครับทุกคนแต่ว่าผมลองไปหลายรอบแล้วลองแบบบ่อยมาก ซึ่งมันก็ผ่านไม่ได้ทุกคนเพราะว่าทีมผมเนี่ยสายพลังค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แล้วก็ ไม่ได้มีตัวแบบเจ๋งเวอร์ๆนะครับ สายพลัง โอเค เดี๋ยวเราพามาเล่นกันเลยด่านร้อยสิบเอ็ดนะ ไปทุกคน อ่าเดี๋ยวเราอาจจะลองใช้เพื่อนดูแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวใช้เป็นเพื่อนสนิทแล้วกันนะ เป็นการ สุ่มดวงแล้วกันเพราะว่าจะใช้เพื่อนแบบนี้เนี่ยมันก็ ไม่ค่อยลุ้นนะครับ ก็โอเค อ่าไปทุกคน ปึ๊บ ไปวาล็อก โอเค ผมคิดว่าตอนนี้เราน่าจะ ยืนไหวหรือเปล่า อ่าไว้มันจะได้เปรียบธาตุใช่ไหมเห็นเขาบอกด่านนี้ โอเค ปึ๊บนี่ทุกคนปล่อยไว้ไป น่าจะเร็งมากนะครับไว้จานนี้ แล้วปล่อยเพื่อนสนิทไปได้แชมป์โอ้โหนึกว่า เอ เอฟ ที ทุกคนตอนแรกเป็นแชมเปญ ยืนปากม่วงทุกคนแชมเปญ โอเคไปไปยังไงต่อน้อง โอ้ทุกคนปล่อยไว้ตัวเดียวก็ไหวมั้งเนี่ย ไหวสบายมากทุกคนเห็นไหม คือแบบโอ้โหเอมิเลียก็ขี่แรง สบายทุกคนสบายมากตอนเนี้ย เนี่ยดูดิ อ่ะไว้โอ้โห ไว้พาเคลียร์หมดเลยทุกคน โอเคถือว่าด่านนี้ใครที่มีแบบพวกธาตุมืด แรงๆเนี่ย อาจจะเป็นนาฬิกาปลุกก็ได้นะครับทุกคนธาตุมืดสายพลังก็เข้าสู่เกมเลย ก็คือมันให้ใช้แค่สายพลังถึงจะไล่กับมั่วนะครับ ในชั้นนี้ โอเคก็ ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ เดี๋ยวพามาด่านต่อไปกันเลยด่านหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับด่านนี้เขาก็จะให้ใช้แค่ Ranger สายว่องไวนะครับทุกคนนะ ก็ซึ่งด่านนี้เนี่ยผมก็สามารถผ่านได้นะเดี๋ยวผมผ่านให้ดูแล้วกันนะ อ่า Ranger สายพลังเอ้ยไม่ใช่สายพลังสายว่องไวเออทุกคนสายว่องไวพูดผิดอีกแล้ว อ่าโอเคสายว่องไวนะ อืมเดี๋ยวเราจะเอ้าเราก็เลเวลไม่ใช่เหรอ คือสายว่องไวเรามีแค่นี้ อ๋อมีเก้าดาวทุกคนลืมไป ว่าทำไมมันหายไปไหนทุกคนโอเคใส่ไปหมด ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยเอาใส่ไป โคนี่อลิสก็อาใส่ไปก็ได้กบน้ำกบน้ำ อ่าโอเคแค่นี้พอแล้วกันทุกคนนะ ผมคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะไหวสบายสบายแล้ว คือแบบบากิสองตัว เรมอีกหนึ่งตัวยิงกระจุยกระจายแล้วไปปล่อยไปช่องกลาง โอเคทุกคน ก็น่าจะไหวชิวว่าตอนนี้ทุกคนนะ ดูมันตีบ้านโอ้โหทุกคนดู ดูพวกคนดูมันลุมตีบ้านกันป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแป๊บเดียวแตกเลย เนี่ยเห็นไหม คือค่อนข้างที่จะสบายนะครับทุกคนถ้ามีแบบพวกเรมบากิอะไรประมาณนี้ นะ เนี่ยแล้วเพิ่งได้โคนี่เก้าดาวตัวใหม่มาทุกคนโคนี่เชียร์ลีดเดอร์นะครับก็เป็นตัว damage ว่องไวอีกหนึ่งตัว นะครับก็เอาไว้เล่นด่านนี้หอคอยเนี่ยก็น่าจะเล่นได้นะทุกคนนะใครมีเนี่ยก็ทุกคนก็น่าจะมีนะเขาแจกฟรี โอเคตอนนี้โดนเพิ่มได้หนึ่งพันรัวๆเลย เราอาศัยทางภาค อ่าภาคตัวบินแล้วกันเขาเรียกว่าภาคอะไรอู้ไลฟ์แจ็ค เกิดอะไรขึ้นเพื่อนเกิดอะไรขึ้น โอเคไหวใช่ไหมบวกทีเถอะ เฮ้ยไหวใช่ไหมเนี่ย ต้นเกมเล่นสบายมากทุกคนทำไม พอเริ่มตอนนี้เริ่มเริ่มยากๆแล้ว โอเค โอ้โห โอ้โหโดนบัฟอมตะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอเคโอ้โห รอดมากเลยเมื่อกี้เกือบตายทุกคนโอเคถือว่าแชมเปญฉีดสวยเว้ย ถือว่าทำได้ดีทุกคนโอ้โห แล้วคือไม่มีตัวปล่อยโอ้โหเสียดายมากทุกคนเอาใหม่ เมื่อกี้เกือบละ เดี๋ยวเราอาจจะลองใช้เพื่อนดูก็ได้นะครับทุกคนนะอันนี้ ไม่เป็นไรเมื่อกี้น่าจะไหวสบายแล้วทุกคน เอาเพื่อนสนิทเหมือนเดิมนะเป็นการ ลุ้นดวงอีกโอเค ไปทุกคน เราถมต้องช่องกลางหมดเลยนะ โอเค แชมเปญฉีดโบะ เดี๋ยวตอนนี้เราอาจจะต้องแบบอ่าประหยัดเล่นหน่อยแล้วกันทุกคน เลือกปล่อยตัวที่มันแบบ จำเป็นจำเป็นเนาะเช่นบากีพวกเนี้ย รีวายผมอาจจะพยายามปล่อยน้อยๆก็ได้นะครับทุกคนเพราะว่ามัน เล่ยังสี่ร้อยอ่ะ อืม โอเคปล่อยเลนบน ทีมเราภาคกลางไม่ใช่ภาคกลางสิเลนกลางเลนกลางก็ยังไม่ตายนะครับทุกคนก็ตอนนี้ ถือว่ายังยังยังดูโอเคอยู่ยังโอเคอยู่อ่า อ่าโอเคตอนนี้ก็รู้สึกว่ามัน น่าจะสู้ได้นะครับทุกคนนี่เห็นไหม โอ้โห โอเคช่องกลางไหวไหม เฮ้ย ไม่ไหวใช่ไหมบอกเถอะ อย่าไม่ไหวนะทุกคน คือถ้าไม่ไหวนี่คือแบบโอ้โห จี จี ทุกคน จี จี ถ้าไม่ไหว ต้องไหวใช่ไหมไหวเถอะไหวเถอะแล้วไอ้ตัวจุ๊บป่องมันมันอึดจังวะทุกคน อ่ะตัวบินไปลอยบ้านก็ได้ ตามไม่ยอมแตก ไหวไหม ไอตัวจุ๊บปากอึดอะทุกคนมันมันอึดมากอะ ยังไงดีวะ เอาแชมเปญไปผลักดีไหม อ่ะลองแชมเปญผลักดูก็ได้ทุกคน ถึงมันจะไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่นะทุกคนแชมเปญตอนนี้ เพราะว่ามัน อ่าเก่าแล้วเก่ามากๆอะแชมเปญ เฮ้ย ไม่แตกจริงเหรอ เออโอเคนี่ไงทุกคนกว่าจะแตกนะ โอเคชั้นที่หนึ่งร้อยสิบเก้าก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีนะครับทุกคนนะชั้นนี้ อ่ะมาชั้นสุดท้ายทุกคนชั้นหนึ่งร้อยยี่สิบ เราก็จะพามาเล่นด่านนี้เลยทุกคน เป็นด่านบอสนะครับก็ผมก็จะเล่น Ranger ทีม พี วี พี เลยนะเพราะว่า อ่าภารกิจอื่นเนี่ยมันก็จะให้แค่เหรียญทองอะไรพวกนี้ซึ่งมันก็ไม่ได้หายากอะไรพวกเหรียญทองไปฟาร์มแป๊บๆก็ได้แล้วเก้าล้านเหรียญนะครับ โอเค อ่าบอสมาเรล่านะครับทุกคนนะ โอเคตอนนี้ทีมเราโอเคสวย ขอแบบเอมิเลียคลิกสวยๆได้ไหม ทีเดียวทุกคน โอ้โหโอ้โหเอมิเลียผลักเล็มผลัก อุ้ยโดนมันโดนมันโดนอะไรทุกคนโอ้โหแรงโดนบาล็อกเหรอ โดนย่ำกระหม่อมจริงๆโอ้โหบาล็อกย่ำกระหม่อมทุกคน โวโปะอย่าเลมคิโอ้โห อุ้ยบอสบอสฉีดแรงมากทุกคนบอสฉีดแรงเกิน โอเคเลมผลักสวยทุกคน เลมเนี่ยผมคิดว่าเอาไว้เล่นหัวคอยค่อนข้างที่จะเก่งมากนะครับทุกคน เลมกับเอลิสก็ได้ทุกคนใครมีเอลิสโคลาโบแบบเกิดชาตินี้เพียงเทพเนี่ยก็ถือว่าเอามาใช้ได้นะครับเป็นสายว่องไวแล้วก็มี skill ผลักด้วย นะครับสำหรับ ในการเล่นหัวคอยอ่าพวกด่านตีกงที่มันให้ใช้แบบชนิด ว่องไวอย่างเดียวก็ ถือว่าเอามาเล่นดีนะครับทุกคนนะอืมผลักศัตรูไปค่อนข้างที่จะยื้อเวลาได้พอสมควรเลย โอเคสำหรับบอสตอนนี้ก็น่าจะแตกเป็นขี้แล้วทุกคนเลือดเหลือสี่แล้ว โดนแบบ โอเคทีมเรารุมสกรรมตายเลย อ่าโอเคตอนนี้ก็รู้สึกว่า น่าจะไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวต้องรออัปเดตไม่รู้อีกตอนไหนทุกคนก็อย่าอัปเดตนะครับ เดี๋ยวมาดู พี วี พี กันสักหน่อยทุกคนอ่ะตอนนี้ โอเคอยู่เพชรสามแล้วทุกคนนะมาเล่นสักตาหนึ่งแล้วกันนะ เอาไว้ขึ้นเพชรสองก่อน อืม โอเคทุกคนทีมนี้ทีมที่เราจะตีนะเลือกเลย ไปเรารีบเรารีบเรางานไวทุกคนงานไวหน่อย งานไวจบไวเพื่อนงานไวจบไวนะ โอเคโอเคไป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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ยบาล็อกโขโขโยนแบบย่องกระหม่อมโป๊ะอุ้ยบาล็อกโยนไม่ตาย โอเคนี่เม็ดสองเม็ดสองไงเม็ดแรกก็ให้โอกาสกัน เม็ดสองคือเอาจริงโอ้โหศัตรูล้มหมดเลยทุกคน ล้มแบบรัวๆทุกคนเมื่อกี้เห็นไหม ไหนไหนเม็ดแรกไม่เป็นไรเม็ดต่อมาเอาจริง โบ๊ะเม็ดแรกเม็ดต่อมา เฮ้ยเพื่อนซ้ำมันดีเพื่อนซ้ำมันดีบาล็อกบาล็อก ขอแบบจุกๆได้ไหม แบบ ที่จะตายแบบเนี้ยเออ โอ้ยทุกคนฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นเขาก็เอาเรื่องอยู่นะ เราเราอาจจะพัดก่อนดีกว่าทุกคนผมคิดว่าทีมเราไม่ไหวโอ้โห เอมิเลียตายสองตัวทุกคน ไปรีบแช่รีบจบงาน โป๊ะ บาล็อกโยนโอเคโอเคสวยงามโอเคสวยงามเขาแช่เราลูก เราเรียกตัวอื่นมามาเสริมทัพ ปล่อยบาล็อกรัว เฮ้ยดูเดียสนาฬิกามันน่ารำคาญมากทุกคนดูดิเห็นไหม เออคือใครมีนี่ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับทุกคนเห็นไหม เนี่ย คือนาฬิกาแบบโอ้โหติดติดเวอร์มากทุกคนติดเวอร์แบบเวอร์จัดเลย เนี่ย ก็มีแค่รูดีตัวเดียวมั้งทุกคนที่แบบมีนาฬิกา ใช่ไหม หรือว่ามีตัวอื่นด้วย ผมไม่ได้สังเกตแต่ที่สังเกตน่าจะมีแค่รูดิสตัวเดียว เดี๋ยวลองดูนักก็ได้นะคุณ คือรูเดสติดโหนี่แค่รูเดสตัวเดียวทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ ติดยับยุยี่เลย อ่าตัวนี้ความสามารถ hyper ตัวหนึ่งโอเคไม่มีเก้าดาว เนี่ยรูเดสอ๋อมีรูเดสกับเอเลนโอเคทุกคน เฮ้ยทุกคนคือแค่สองตัว มันติดเวอร์มากทุกคน คือใครมีแบบ combo ตัวหนืดนาฬิกาพวกเนี้ย ตอนนี้คือ มันมันเจ๋งกว่าเพิ่มเลขหนึ่งพันทุกคนยอมรับจริงๆนะ แต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบทางด้านเพิ่มเลขหนึ่งพันนะเพราะว่าเห็นแบบศัตรูเลขแดงแล้วแบบมันดูแบบเออเล่นง่ายดีสบายดีอยู่มีความสุขประมาณนี้ โอเคก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับผม